กลางผืนป่าทึบบนเทือกเขาชายแดนไทยกัมพูชา ที่นี่คือ ค่ายผู้ลี้ภัยเขาอีด่าง พื้นที่ที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์รวมของความสิ้นหวัง ความทุกข์ยาก และเสียงร้องไห้ของผู้คนที่หนีตายจากสงคราม หลังปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เมื่อกองทัพเวียดนามบุกโค่นอำนาจเขมรแดง กัมพูชาทั้งประเทศจมในความวุ่นวาย ประชาชนหลายแสนชีวิตไร้บ้านเกิด พากันอพยพข้ามพรมแดนสู่ฝั่งไทย เขาอีด่างจึงถูกจัดตั้งขึ้นเป็นค่ายผู้ลี้ภัยขนาดใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่ง ผู้คนเบียดเสียดกันนับแสนราย อาศัยอยู่ท่ามกลางความแร้นแค้น เต็นท์ผ้าใบชำรุด น้ำไม่พอใช้ และอาหารที่ถูกแบ่งปันอย่างจำกัด แต่ค่ายแห่งนี้ไม่ได้เป็นเพียงที่พักพิงของผู้บริสุทธิ์เท่านั้น เบื้องหลังยังเป็นพื้นที่ยุทธศาสตร์ทางการเมืองและการทหาร กลุ่มกองกำลังต่อต้านเขมรแดง และองค์กรนานาชาติต่างเข้ามามีบทบาท ทำให้ค่ายเขาอีด่างกลายเป็นทั้งเวทีมนุษยธรรม และสมรภูมิแฝงเร้นในเวลาเดียวกัน บรรยากาศในค่ายเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เด็กกำพร้าที่หิวโหย หญิงชราที่เจ็บป่วยไร้ยารักษา และครอบครัวที่รอคอยเพียงความปลอดภัย หลายครั้งค่ายถูกเสียงปืนและการโจมตีจากอีกฝั่งของชายแดนรบกวน ความเป็นอยู่จึงไม่ต่างอะไรกับอยู่ท่ามกลางสงคราม เขาอีดังคือหลักฐานของความโหดร้ายที่สงครามทิ้งไว้กับผู้บริสุทธิ์ เรื่องราวที่ยังคงสะท้อนก้องอยู่ในความทรงจำของชาวบ้าน และทหารไทยที่เคยปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่นั่น วันนี้ค่ายเขาอีด่างอาจเหลือเพียงซากร่องรอย แต่ความทรงจำยังคงชัดเจน มันคือคำเตือนว่าสงครามไม่เคยสร้างผู้ชนะที่แท้จริง มีเพียงความสูญเสียและความทุกข์ที่ตกอยู่กับผู้คนที่ไม่มีทางเลือก